การศึกษาเป็นปัจจัยในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณภาพของบุคลากร ถ้าสังคมและบ้านเมืองได้ให้การศึกษาที่ดีแก่เยาวชน ได้ครบถ้วน พอเหมาะกับทุกด้าน สังคมและบ้านเมืองนั้น ก็จะมีพลเมืองที่มีคุณภาพ ซึ่งสามารถทำรงรักษาความเจริญมั่นคงของประเทศชาติไว้ แล้วพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปได้ตลอด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ปัตตานีเขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 35/16 ถนนเพชรเกษม ตำบลโคกโพ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี รับผิดชอบการบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในเขตบริการครอบคลุมพื้นที่ของ 4 อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอโคกโพ อำเภอมายอ อำเภอแม่ลาน และอำเภอยะรัง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานี เขต 2 สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีอำนาจหน้าที่ในการบริหารจัดการศึกษา และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การพัฒนางานด้านวิชาการ และการจัดให้มีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ร่วมกับสถานศึกษา รับผิดชอบในการพิจารณา แบ่งส่วนราชการภายในสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา รวมถึงปฏิบัติหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 ภายใต้การนำของนายนพพร มากคงแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 ได้จัดรูปแบบการบริหารจัดการ โดยแบ่งโรงเรียนออกเป็นเครือข่ายกลุ่มโรงเรียนทั้งสิ้น 9 กลุ่มโรงเรียน มีจำนวนสถานศึกษา 115 โรงเรียน นักเรียน 18,391 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 1,271 คน มีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ช่วยดูแลการบริหารงานของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 2 ท่าน ประกอบด้วย นายสมพุ่มแก้ว นายไกลเวท ธรฤทธิ์ ในส่วนของสถานศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 บริหารจัดการโดยจัดตั้งกลุ่มโรงเรียนเพื่อดูแลช่วยเหลือการปฏิบัติงานของสถานศึกษาภายในกลุ่ม ประสานงานวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษารวมถึงส่งเสริมสนับสนุนนโยบายการพัฒนาการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 9 กลุ่มทิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 มีวิสัยทัศน์ดังนี้ เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 ต้องเป็นหนึ่งในด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและการบริหารจัดการศึกษาโดยมีเป้าหมายคือคุณภาพถูกต้องเป็นธรรมชัดเจน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสู่การปฏิบัติใน 4 ยุทธศาสตร์คือ 1. การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. การเพิ่มโอกาสการเข้าถึงบริการการศึกษาขั้นพื้นฐานให้ทั่วถึงครอบคลุมผู้เรียนให้ได้รับโอกาสในการพัฒนาเต็มศักยภาพและมีคุณภาพ 3. การพัฒนาคุณภาพบุคลากรทางการศึกษา 4. การพัฒนาระบบการบริหารจัดการและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 มีจุดเน้นดังนี้ 1. เร่งรัดการแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ 2. เร่งรัดการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 3. ส่งเสริมการพัฒนาด้านคุณภาพของนักเรียน 4. ส่งเสริมการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 5. ส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพในการแสดงความสามารถและการแข่งขันทักษะทางวิชาการของนักเรียน 6. ส่งเสริมและพัฒนาครูให้สามารถสอนเต็มเวลาเต็มศักยภาพ 7. พัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพในการปฏิบัติงานและการให้บริการ 8. ส่งเสริมและสนับสนุนการนิเทศอย่างมีคุณภาพทั่วถึงและต่อเนื่อง 9. เสริมสร้างความเข้มแข็งในการรักษาความปลอดภัยครูและบุคลากรทางการศึกษา 10. เสริมสร้างขวัญกำลังใจครูและบุคลากรทางการศึกษา 11. ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ 12. ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาภูมิทัศน์ของโรงเรียนให้สะอาด ร่มรื่น สวยงาม จากการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา แม้นว่าสภาพพื้นที่จะยังมีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ภายในเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานี เขต 2 เสียขวัญและกำลังใจ การเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ต้องคอยหลบหลีกภัยอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับตนเองได้ตลอดเวลา แต่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ยังอยู่ในพื้นที่ก็ไม่ได้ท้อแท้ แต่ได้เพิ่มความพยายามปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มความสามารถ ผลทำให้ครูและนักเรียนในเขตพื้นที่มีความรู้ความสามารถไม่ได้ต่างไปจากผู้ที่อยู่ในเขตพื้นที่อื่นๆของประเทศไทย จากความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษาทำให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ปัตตานี เขต 2 มีสถานศึกษาที่มีคุณภาพ ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนมีความรู้ ความสามารถ ชุมชนเห็นความสำคัญของการศึกษา ชุมชนให้ความร่วมมือ สนับสนุนในการจัดการศึกษาเป็นอย่างดียิ่ง ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และบรรลุผลตามนโยบายของรัฐบาล ผลสำเร็จแห่งความภาคภูมิใจ อาทิ ผลการสอบโอเน็ตของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 ระดับประถมศึกษาปีที่ 6 เมื่อเปรียบเทียบระดับปีการศึกษา 2558 และปีการศึกษา 2557 มีค่าพัฒนาเพิ่มขึ้นทุกรายวิชา และค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 3.41 ผลการสอบโอเน็ตของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานี เขต 2 ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 เมื่อเปรียบเทียบระดับปีการศึกษา 2558 และปีการศึกษา 2557 มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 1.61 ผลการสอบไอเน็ตปีการศึกษา 2558 อิสลามศึกษาตอนต้น อิบตีดาอียะห์เมื่อเปรียบเทียบกับปีการศึกษา 2557 มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 2.27 ผลการสอบไอเน็ตปีการศึกษา 2558 อิสลามศึกษาตอนกลาง มุตตาวัตซีตอ เมื่อเปรียบเทียบกับปีการศึกษา 2557 มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 82.49 สถานศึกษาพอเพียงได้รับรางวัล Best Practice การปฏิบัติงานที่เป็นเลิศระดับประเทศปี 2558 จำนวน 2 โรงเรียน คือ โรงเรียนอนุบาลยะรัง และโรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพ มิตรภาพที่ 148 โรงเรียนบ้านม่วงเตี้ย ได้รับรางวัลให้เป็นโรงเรียนประชาธิปไตยตัวอย่างรักษามาตรฐาน โรงเรียนบ้านม่วงเตี้ยได้รับรางวัลผลการดำเนินงานด้านการป้องกันและแก้ไขและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาที่ดีเด่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 ได้รับการประเมินคุณภาพความโปร่งใสในหน่วยงานของภาครัฐ ITA ในระดับสพฐ.อยู่ในระดับสูงมาก ค่าคะแนน 89.54 นักเรียนในสังกัดได้รับรางวัลระดับชาติครั้งที่ 65 ประจำปี 2558 ดังนี้ 1. การแข่งขันวาดภาพระบายสี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 เหรียญเงิน อันดับ 7 คือเด็กหญิง นาลีมาน สาเตาะ โรงเรียนบ้านต้นพิกุล 2. การแข่งขันทำอาหารคาวจานเดียว และอาหารหวาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 เหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 เด็กหญิงคอลีเยาะ ปอสา เด็กหญิงวิยดา กะลุแป เด็กหญิงสุนิสา รัตนมุนี โรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพ มิตรภาพที่ 148